พี่น้องครับพบๆกันกับผมพายุเขยภูไทครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ลูกเบิ่มจูเนียร์เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลูกเบิ่มจูเนียร์ อายุเดือนตุลานี่ก็หนึ่งปี เกิดจากแม่ ตัวนี้น้อยประมาณร้อย ร้อยเศร้า นะครับร้อยเศร้านี่แต่ว่าแม่เพิ่นก็กำลังท้องนะครับ แม่เพิ่นก็กำลังท้องอยู่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งว่า ควายนี่ ถ้า แม่น้อย พ่อใหญ่นี่ผมว่า ออกมากับตัวน้อยคือเก่านี่ สิปีหนึ่งล่ะพี่น้องแต่ว่าอ้วน <laughs> แต่ว่าอ้วนคักนะครับแต่ว่าอ้วนคัก แม่เพิ่นก็อ้วน อันนี้เอื้อย เอื้อยที่มาน้ำกันมาแต่ อายุเจ็ดมือนะครับที่คลอดได้ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาสามหมื่นครับผม สมัยนั้นเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งควายสามหมื่นแม่ลูกออกลูกได้ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ลูกตัวแม่ ตุลาหน่อย เบิ่ง นี่ละแม่ อันนี้เอื้อยเพิ่นครับเอื้อยเพิ่น ก็สิเป็นลูกบ้านๆนั่นแหละควายบ้านๆ แต่ว่าก็น่าสิท้องแล้วนะครับ เอื้อยนี่ก็น่าสิท้องแล้ว ซื้อมากับแม่นี่ตาอายุ เจ็ดมือนะครับ ตาอายุเจ็ดมือตอนนี้ก็ได้สองปีสามปีแหละ เลี้ยงมาสามปีแหละ ซื้อมาคุ้มละสามหมื่นพี่น้องควายน้อยๆนี่สมัยนั้นเนาะสามปีสี่ปีที่แล้ว แต่ว่าซุมื้อนี้ ตัวละหมื่น หมื่นกว่าบาทก็ยากอยู่เนาะ เฮ้ยก็ตาตามสถานการณ์ล่ะพี่น้องตามบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดเนาะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังได อืม แต่ว่าอ้วนอ้วนพี่น้องอ้วนคัก เจ้าตุลา ลูกเบิ่มจูเนียร์ ผสม เอ่อ หลอดนะครับผสมหลอดนี่ นี่ละ นี่ เบิ่ง อ้วนอ้วนดีนี่สามตัวนี่คือ เป็น อ่าแม่เดียวกัน นี่ตัวนี้ตัวแม่นะครับแม่ นั่นเอื้อย อันนี้น้อง นะครับผ่านมาสามปี จากสองตัว น้อยๆก็ได้สามตัวครับพี่น้อง ถามว่าถ้าขายตอนนี้ได้บ่สามหมื่น น่าสิบ่ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงมาสามปี <laughs> ฮะจังได้ก็สู้กันต่อไปนะครับสู้กันต่อไป เพราะว่าราคาควายตอนนี้มันก็ลงคักนะครับได้ยินข่าวแว่วๆว่าควายงัวอยากอยากหน่อยลงแหละเด้อพี่น้องเด้อนำตลาดงัวควายเนาะ อ่ะจังไดก็ คันบ่จำเป็นเพิ่นว่าอย่าฟ้าวขายอดเอาว่าซั่นสิขึ้นอยู่ดอกว่าซั่น จักสิขึ้นยามใดเนาะพี่น้องเนาะเอาก็เบิ่งๆกันไปนั่นล่ะครับ อ่าคัน จำเป็นเฮาก็ต้องได้ขายก็ต้องขายนะครับพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกของเบิ้มพันล้าน โบอิงนะครับควายผู้ ว่าสิเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ พ่อเขาเสียไปแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา จังไดก็ฝากติดตามช่องพายุ คนเลี้ยงควายไว้นำในเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ